สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่กับพ่อช่างคมนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 30 ธันวาคม พศ 2566นะพี่น้องเนาะงวดส่งท้ายปีเก่านะครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมไปนำกันนะครับ ขอบพระคุณพ่อช่างคมนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางนะครับ ขอบคุณช่องบ่าวเฒ่า ชาแนลช่องแม่หมูพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก FC นะพี่น้องเนาะบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
เสร็จหลังนี้
โค้งไหนซื้อ
แต่เฮ็ดโค้งไว้ให้เฮ็ดให้
ค่ะ
หลังนั้นที่ว่าบอกถึงพวกมาซื้อมาครับ
ได้อยู่
แต่ว่าในใจเขาเจ้าก็ว่าอยากให้อันนี้เฮ็ดให้พร้อมเลย
ผม
เพราะว่าเขาเจ้าบ่มีช่าง
นั่นละ
ต้องรอด
บ่ได้ต้องทาหลังนี่เสร็จ คือ
ขันงานมากกับงานหลาย
โอ้แต่ฝ่ายังเขาเจ้ายังบอกว่าได้ไปอยู่บัดบุง
อืมค่ะ
นั่นอีกละเทียสอง
อันนี้ก็เฮ็ดฝ้าพร้อมแม่นบ่พ่อเนี่ย
ครับครบ
ครบสุยางเหรอเนาะฝ้าไฟหมดเลย
ครับ ครับ
สร้างไฟเพิ่นก็อยู่นี่ฝ้าเพิ่นก็อยู่นี่เรียบร้อยครับพี่น้องทีมงานเพิ่น
ครับ
มาบางไอ้ช่วง โค้งสุดท้ายงวดที่แล้วขึ้นแต่หลังคาเนาะสร้างเนาะ
ครับ
ท่านนี่กอได้พี่น้องมานี่กอจะแล้วแล้ว
ว่ามันการ์ตูนเฮ็ดเรือนเว้ย
กอเกือบเสร็จแล้วนะครับผม เอา มาเข้าเรื่องเฮาเป็นจังไดงวดเนี่ย
ครับผม
เขียนเอา จังพุ่น หรือจังไหนมันต้องไง ต้องเป็นอันนี้แม่ป้ายกระดาษเท่าจังขังเนาะสั่ง
ถือแค่ละงวดนี้
ถือแท้งวดนี่ส่งท้ายปี
ครับผม
อ๋อ
พ่อสร้างมั่นใจถูกแท้ทั้งงวดนี่
นะครับมหาสังคมมหาสังคมคือเก่าพี่น้อง
เพราะว่า
นะครับ
ฝันดีแต่ต้นงวดอยู่
ฝันดีแต่ต้นงวด
ครับ
ครับ วิ่ง
เอา
เอา
จังได๋คือว่า8ล่ะพ่อ
0 ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
งวดที่แล้วผู้ใดหมานคือว่าผู้ใดหมานงวดที่แล้ว
นั่นดิ
ผู้ใด
ตุเพ
โอ้
โอ้พ่อเพมัน
หน้าเพหมานเตะงวดที่แล้ว
ไอ
คือไปร้อยฝันดีทั้งไหนคือได้
บ่แล้วเราเรียกจานคว่ำเด้อบดใส่กัน
โอ
โอ้ ปะทะใส่กันกับสังคม
้
2 บวก 3มาท่าน
2 บวก 3ได้5
ได้ 5
หาว่าซั่น
ชัก7ลงมาท่าน
เก็บลงมา
โอ้ยจอมกวนกันเนาะ
เออ หา7แล้วเล่นบ่
มาเลยครับ โอ้ งวดนี้แล้วก็อยู่ซักหาครับหกบวกกันเลย23ก็อยู่ซักไม่กว่าตัวประกบ
งวดนี้อย่าซักกับพ่อมันถูกแล้ว
งวดนี้ตัวได้บวกกันแล้วนะเพ ตัวได้บวกกันละงวดเนี่ย6 กับ 7บวกกัน8 กับ 7บวกกันได้5ซักเก้าลงมาบ่บัดเนี่ย
เอา ของอันของพ่อสร้างคมคือบ่มีอัน8
เอาของเรามี8เนาะ
โอ้ของเรามี8เอามาใส่กับพ่อสร้างคม
เอาสีแดงสั่ง สีแดงเน้นครับผม เอาจังเบิ่งน้ำกันเลยท่านผู้ชมเด้อให้ช่างเพิ่นเขียนให้กัน เลขติด
เลขติด
เลขติดนี่ก็มาดีเด้
อืม
งวดที่แล้วก็มาบ่สั่ง
ครับ
งวดที่แล้วแต่ก็เลขติดเท่าไหม
7กับหยังวะ 7 กับ 8
7 กับ 8บ่ เลขติด งวดนั้นก็9กับ0เนาะ
71บ่มีตัว
เอา
เอาเครื่อง62ใส่พุ่น
60นี่อันนี้71 นี่เขียนไหมสั่ง
โอ้ ตัวนี้ 71
เอานี่สั่งเขียนไหม มันจะบ่ 61บ่สั่ง
ว่าอยู่
61 61 สองอันเลย
โอ้ย ว่าอยู่ 71 ไปไส
เขียนตอนนี้ก็ได้
นี่
อืม
ตัวหนังสือ
โอเค ครับผม
ตัวผมเน้นหลัก7นะ
เน้นหลัก7
อืม
ครับ
70 71
ครับ
72มาเน้นบ่
72มาเน้นบ่
บ่ครับเอาเป็นตัวกัน
โลกัน
มันอยู่นอกชุด
มันอยู่นอกชุด
ครับ
ค่ะ
ในชุดมันมีนี่ อันนี้มันเต็มชุด
ครับผม เอาท่านผู้ชมช่างคม6กับ7เตะช่างคมวิ่ง
ครับ ครับ
เอาท่านผู้ชม
แต่ผมเน้นที่7
ปลายปีแล้วนะครับอย่าลืมเด้อปลายปีแม่นอยู่เด้อช่างคมพี่น้อง ครับวิ่ง6กับ 7ฝันดีจังไดคือว่าฝันดีต้องหมด
ครับ ฝันมาได้ต่อขั้วหลังนี่อีกแล้ว ครับ มื้อนั้นปล่อยไปฝันไว้ มือจีแดงมามือต่องวดเลย ฝันว่าได้ ตากเขาเปียกฝน
โอ้ตากเขาเปียกฝน
<laughs> ฝนน้ำเขาตาก แต่ผมมักกับมักตัวนี้นี่74กับ7ไอ้
71โอ้
70งวดนี้ นี่
74กับ70
วิ่ง6กับ7 60 61 62เน้นที่หลัก7
ครับ ครับ ครับ
70 71 72ท่านผู้ชมเลขติดช่างคมคือ012นะครับอันนี้ช่างคมมันเขียน102กับเลขติด012ได้ครับเด้อประกบใส่6กับ 7ตัวกันคือ
ครับ ครับ 74
74นะครับหลักร้อยเอาเก้าใส่ครับ970 971 972 หลักร้อยเบาเท่า
อืม
<laughs>
<laughs>
มักเลยมักดีว่า70มันตรงกันเลขดับนะจ๊ะ
ดับบ่ครับ
เป็นว่าดับ
ดับก็ขยายมา 71
71อันนี้71นะพี่น้องเด้อ71นะครับผม
แต่ว่าดับ ครับ แต่ผมมักอีนี้74
มาอยู่นี่ 74โอ้เอามักขึ้นไปเห็นเป็นตัวกัน
ครับ ส่วนตัว เอาเป็นตัวจริงมาเลย
เอาฮะ
เอาเป็นตัวจริงมาเลย
บ่ได้บ่เป็นยังแต่ว่าทางมัก
บ่ มันอยู่นอกกันนี่เด้อ
มันอยู่นอกเลขติดเลขอยู่นอกสูตร
ครับ ครับ
เดี๋ยวชม หาลอตเตอรี่ไว้แต่ว่า72นี่ 72มาสร้างผม
บ่
มาตัวรอบของสร้างมัน
โอ้ผมย่านเป็นคือบางหนึ่ง71เห็นมั้ย 71เลยใหญ่ บางหนึ่ง 7 17ตัวบ่มีฮอดหัก
รถ ดังแห้งเห็นวะ 71บ่มีเห็นวะ
ครับ งวดนี้ก็ได้ยินแว่วๆว่า 42งวด
72ดังก็ยัง 42มันพศมันดังเลขพศ
แม่น
บ่อ๋อ
42ดัง บ่แต่ว่าใครจะว่าผู้ใดก็ว่าบ่มาดอกมันดัง
ครับผมก็บ่มักเลย
42
ครับ
ถ้ามาคือจะมา67นี่เหรอติด7นี่ มา 67นี่
แต่บ่เคยเรียนนำกันเลยครับ
แม่นบ่
ครับ
6 กับ 7ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันท่านผู้ชม
ของผมเฮ็ดมานี่ว่าบ่ค่อยวิ่งด้วยกัน
บ่มานำกัน
ครับถ้า7มาก็เป็น7ไปจังซี่รถถ้า6 มาก็6
ถ้า 7 มาคือ70 71
ครับ
72
ครับ เอา7อื่นๆใส่ก็ได้โอ้ย
ครับ
ถ้าบ่มักที่ผมเอาใส่นี่นะ เพราะว่าไอ้ ตามผมเฮ็ดมันบ่วิ่งนำกันนะแต่ตัวนี้รีบวิ่งอยู่นี่
ครับ
นี่
เลขติดมาด้วยกันได้
ครับ
เอาท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับวิ่ง6กับ7บนล่างนะพี่น้องเด้อเด่นที่7นะครับหลัก6เลขติดคือ012ครับ
ครับ
สังคมกับจับ60 61 62 70 71 72ตัวกัน74ช่างคมเน้นให้2คู่70 71แต่ว่าเลขชอบช่างคมชอบตัวกันครับชอบ74 3ตัวเอา9ใส่
ครับ
นะครับ
ครับผม
970เอาเขียนนี่นะช่างคม เขียนเพราะว่านี่แผ่นของผมดอกเขียนลงรถ
เขียนเลข3ตัว
เขียนใส่นี่ก็ได้นี่
อืม
หลักร้อย
970 971
หลักร้อยบ่าวเท่าเอาเป็นคนเอาใส่
คือเอา71โหลดอ่ะถ้าว่า 70
เอาไปนำ971 97
อืม อืม
เอา
นี่
นี่ละใส่ตัวนี้ขีดทั้ง
ครับ
เพราะว่าช่างคมเพิ่นเด่นมากเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่าก็เลยจับใส่หาปูนมัก3ตัว
ครับ
970 971
ครับ
นี่ครับผม เอาขอบคุณช่างคม
ครับผม
นะครับผมหาได้โชคก่อนปีใหม่มาสั่ง
ครับ
พูดอาจจะถามงวดนั้นไอ้งวดเมื่อกี้เพิ่นได้75หรือ58
75
75บ่
ครับ
เอานะ
นะ
เดียวตัวไหนงวดเนี่ย
งวดนี้คือว่า เด่นแปด
เด่น 8ซักตัวไหนมาใส่
แม่น นะ
เอาตัวไหนมาใส่
เด่นแปดเด่นแปดคือว่า คือสิซื้อนี่ให้สามตัวเลย
โอ้
078
ฮะ
078
078
078 วางกันเนาะบาดนี่
078 เพิ่นมา 078สั่ง งวดที่แล้วพี่น้องงวดที่แล้ว หน้าเพิ่นถูกหาเก็ตเด้อครับผมงวดนี้เพิ่นว่า078เอาก็ติด7ของสร้างนี้ ติดเด่นอยู่เด้อ
เอางวดนี้บ่รวมมาหัวหน้า
เนาะ
บ่รวมว่าสั่นก่อน <laughs> เอาครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ขอบคุณสร้างนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะให้โชคให้หมานเป็นกำลังใจให้กันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ